สวัสดีครับวันนี้นะครับมารีวิวนะครับรถตัดหญ้าเดินตามนะครับแบบวางลายนะครับอันนี้เป็นยี่ห้อยันมานะครับผมนะฮะอันนี้แบบวางลายนะครับตัดให้วัวครับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับได้นะครับ ตัวนี้ก็มาด้วยเครื่องยนต์ยันมานะครับตัวนี้ประมาณ6แรงนะครับผมก็มีสวิตช์ on off นะครับ แล้วก็ถ้าเครื่องเย็นก็โช้คตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ดึงสตาร์ทนะครับเสร็จแล้วก็ดันโช้คกลับนะครับ ตัวนี้มาด้วยเกียร์เดินหน้านะครับ3เกียร์ถอยหลัง1เกียร์นะครับ ส่วนตำแหน่งนี้ก็คือคันโยกนะครับ คือสามารถให้ถาดหมุนได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับวางลายได้ทั้งซ้ายทั้งขวา ส่วนตัวนี้ต้องขึ้นให้ใบมีดทำงานนะครับให้ตัด แล้วก็มีกำเลี้ยวครับสองข้างซ้ายขวานะฮะส่วนตัวนี้ก็คือหลังใส่เกียร์เสร็จนะครับเราขึ้นตัวนี้ครับเพื่อให้รถเดินนะครับส่วนฝั่งนี้ก็เป็นคันเร่ง นะครับก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ นี่นะครับถาดแล้วก็ใบมีดนะครับจะเป็นใบสะบัดนะครับอยู่ตรงนี้ครับมี2ใบนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นลูกกลิ้งนะครับ กันหญ้าพันนะครับตัวนี้เก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม คันนี้ลูกค้าจองแล้วนะครับ ถ้าสนใจก็ทักมาอีกนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวการตัดให้ชมนะครับ สตาร์ทนะครับเปิดสวิตช์ on นะครับแล้วก็ดึงสตาร์ทครับ แล้วก็โช้คกลับนะครับ เครื่องติดง่ายนะครับ นี่ใส่เกียร์เดินก่อนนะครับ มีเกียร์เดินเองนะครับผม นี่ถ้าเราจะเดินอย่างเดียวก็ใส่เกียร์เดินเร็วได้นะครับนี่เกียร์3นะครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดตรงนี้นะครับ ถ้าตัดให้ใส่เกียร์1นะครับ ขึ้นใบมีดครับผม ใบมีดหมุนแล้วนะครับ คันนี้สามารถวางลายได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ สลับที่คันโยกได้นะครับผม อันนี้แถวแรกนะครับ อันนี้ลายไปแล้วนะครับแถวแรก คันนี้ติดจองแล้วนะครับผมถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับเหลืออีกประมาณสัก 2-3 คันนะครับ หญ้าเขาก็จะโยนมาฝั่งนี้นะครับ หญ้าก็จะโยนเข้าประมาณตรงกลางแบบนี้นะครับผม อันนี้เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ตัดเสร็จเรียบร้อย นะครับตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับได้งานรวดเร็วครับเหมาะตัดพวกแพงโกล่านะครับเนี่ยครับผม โอเคครับสนใจก็ทักมาได้ครับผม
โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวรถตัดหญ้าของเรานะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจก็สามารถติดต่อมาทางเพจร้านได้นะคะ หมอเกษตร Channel นะคะ หรือว่าจะทักเป็น inbox ข้อความเรามาก็ได้นะคะ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ร้านเราด้วยนะคะ หมอเกษตร Channel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ